นี่ครับซื้อไว้
ขายตรงนี้ถึงกี่โมงอะครับ
ก็เย็นๆนะครับเดี๋ยวไปถนนคนเดินต่อ
อ๋อถนนคนเดินเหรอ
ครับผม
ไม่วันไม่เห็นเจอเลยครับ
ผมทำเป็นกล่องไปครับ
อ๋อ
ผมทำเป็นกล่องไปผมไม่ได้ไป ปอกขายนั่งปอกขาย
ที่มีแตงโมแตงโมอะไรด้วยป่ะใช่นั้นป่ะ
แล้วที่นี่ตอนเย็นคนเยอะป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
โลละ40 บาทครับชิมดูก่อนนะครับ ผมทำเป็นกล่องขายส่งใช่ไหมไปขายให้เฉพาะแม่ค้า
อืม
ขาประจำ
แล้วปกติ ขายเฉพาะผลไม้นี้ไหมครับหรือว่าก็วน
ครับ มีแต่ผลไม้นี้นะครับผมทำปีละครั้งครับ
อ๋อ ยาวๆเลย
ขึ้นไปครึ่งชั่วโมงดีขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว
นี่เหรอ
สุก
10% แล้วเนี่ย
ทุกใบนะครับ
เดี๋ยวขอไปเยอะชุดนะ
นี่สวนน้าเหรอหรือไง ไม่มีต้นขาย